สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายหวยลาวพัฒนา เอากะว่ากันไป เด้อ ว่ากันไปแล้ว เลข 7 เลข 8 เด่นเลข 7 เลข 8 เด่นเลข 2 เลข 0 เอา วันนี้หวยลาวพัฒนา 10 หน่วยบนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรคำนวณหวยลาว ใน วันที่ 14 นะในงวดวันที่ 14 ที่จะถึง นะครับ เอาเรามาคำนวณกันต่อนะครับ สูตร เนาะ สูตรของเราเข้าเลข 7 เลข 8 เท่านั้นเนาะ ออก 88 988 เอา มาเรามาคำนวณให้ดู นะครับ แล้วก็จะจับคู่ให้เด้อ เอา 2 สูตรเด้อ2 สูตรเนาะ เอาลองดู นะ สูตรนี้จะเข้าหรือจะหลุดเนาะพอถึงเวลาของมัน นะ พอถึงวันหวยออก นะชอบหลุดเลยนะแต่เราคำนวณ นะ คำนวณที่ผ่านมาก็เข้าตลอดเนาะเอาประมาณ 6 ชุด6 งวดก่อน นะ3บวก3ได้ 6 ได้เลข 6 นะครับ 6 บวกให้ 2 คงที่ได้เลข 8 8 บวกให้ 3 ได้เลข 1เอ้ย8บวก 1 ได้ 9แหม โทษทีนะครับ 6 8 9 นะครับ เนาะ งวดถัดไปออกไปที่06เนาะ6บวก6เป็น 12 ได้เลข 2 บวกเพิ่มไป 2 แต้มได้เลข 4 บวกเพิ่มไป 1 แต้มได้เลข 5 นะครับ งวดถัดไป7บวก7เป็น 14 ได้เลข 4 4บวก2คงที่ได้เลข 6 บวกไป 1 แต้มได้เลข 7 นะครับ งวดถัดไปนะครับออกไปที่66เนาะ6บวก6เป็น 12 2บวก2คงที่ได้เลข 4 4บวกให้ 1 คงที่ได้เลข 5 นะครับ ได้ไปที่เลข 5งวดถัดไป4บวก4ได้เลข 8 8บวก2ได้เลข9เอ้ยได้เลข8บวก2คงที่ได้เลข0นะครับ0บวกให้1คงที่ได้เลข1เนาะ เอางวดวันที่14นะครับ8บวก8เป็น16 8บวก8เป็น16บวก2คงที่ได้เลข8บวกไปอีก1แต้มได้เลข9เอา กลับมาอยู่ที่เลข6เลข8เลข9อีกเนาะ มาสูตรที่2นะครับสูตรหลัก10นะจะสลับกันไป7 3นะครับ3ต้องบวก3หลักหน่วยบวกไป1แต้มได้เลข4หลัก10เลข7ลบไป1แต้มได้เลข6นะครับบวกกัน6กับ4บวกกันได้เลข0 <coughs> ได้เลข0บวก1คงที่ได้เลข1บวกไป3แต้มได้เลข4โอ้ ออกไปที่ เดี๋ยวเด้อ ไปที่06เด้อ มาที่06นะครับหลักหน่วยหลัก10เนาะ หลักหน่วยหลัก10ของเรา นะ06ออกไปที่06นะครับ06หลัก10หลักหน่วย ทีนี้เราเอา06มาบวก6บวก1ได้7 9ลบ1ได้เอ้ย0ลบ1ได้9บวกกันได้16ได้เลข7แล้วก็ เลข0บวกไป3แต้มนะครับได้เลข0ออกไปที่57นะครับออกไปที่57อันนี้06อันนี้57นะ ออกไปที่57มางวดถัดไปนะครับ57 7บวก1เป็น8 5ลบ1ได้4 4บวก8ได้2ได้3ได้6นะครับบวกไป3แต้มได้6 <coughs> ออกไปที่66นะครับออกไปที่66 ออกไปที่57ตัวนี้57ตัวนี้06นะครับ อาจจะดู <coughs> อาจจะดูยากไปหน่อยนะ <coughs> โทษทีครับ66มา66 6บวก1ได้7 6ลบ1ได้5บวกกันนะครับได้2เฮ้ยโทษที ได้2ได้3บวกกันไปอีกแต้มได้ บวกไป3แต้มได้6นะครับ ออกไปที่34ออกไปที่34นะครับ นะ34 <coughs> งวดถัดไปนะครับ4บวก4เป็น8นะครับ4บวก4เป็น8บวก2คงที่ได้0บวก1คงที่ได้1นะครับ3กับ4 3 4 4บวก1ได้5 3ลบ1ได้2ได้7ได้เลข7เด้อ ได้เลข7ได้เลข8แล้วก็บวกไป3แต้มได้เลข1 <coughs> ขอโทษทีนะครับโทษ งวดมาที่14เนาะ8บวก1ได้9 8บวกให้1คงที่ได้9 8ลบ1คงที่ได้7บวกกันนะครับ7บวก9ได้6ได้เลข6นะครับ แล้วก็เลข7บวกไป3แต้มนะครับได้เลข0งวดนี้จะเด่นไปที่เลข6เลข7เท่านั้นนะครับเลข6เลข7เด้อ มา จะจับเป็นคู่ให้เด้อ <coughs> ตัวเลขมี6 8 9 6 8 9เนาะ6 8 9 6 7 0มี9ชุดถ้าจับกันได้ เนาะ มาจับให้เลย นะครับ มี66มี66 6 6 6 7 6 7 6 0 6 7 6 0 8 6มี86แล้วก็87 80นะครับ มี80แล้วก็มี96 97 97 79 97แล้วก็90นะครับ เด่น6กับ7เนาะ6กับ7 6กับ7เอา เอา เอา เอา80ใน9ชุดเนาะ6กับ7 6 7 9 7นะครับ มีเท่านี้เนาะ ทั้งหมดมี6ชุดที่เน้นให้เด้อ พี่น้องป้องปาย นะครับ ตัวเลขของเรา มี6 8 9 6 7 0นะครับ มี6ตัวทั้งหมดมี6ตัวนะครับ จับชุดกันได้9ชุดเท่านั้นนะครับ นะมีเท่านี้นะครับ วันที่14 66 67 60 86 87 80 อันนี้ผมจับผิดแล้วนะจับผิดแล้วพี่น้องเอ้ย ที่จริงมัน60นะ6096นะมันเด่นที่เลข6เลข7โอ้โหเสียดายจังเลยเดี๋ยวนะ ผมลบให้ก่อน ผิดไปแล้วขอโทษที ที่จริงมัน96มี6ชุด มี6ชุด แล้วก็60อ่ะ มี7ชุดนะ ทั้งหมดมี9เน้นให้7ชุด นะ วันที่14นะครับ มี66 67 60 86 87 96 97อ่ะมีเท่านี้นะครับ นะ มีเท่านี้ เด้อ ที่จริง80ไม่ต้อง ไม่ได้เน้น ไม่ถูกถ้าเน้น ผมเน้นให้ไม่ถูกเนาะ ไม่ถูกหลักเลย นะจะเป็น60 67 66 86 87 96 97มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณ ที่ติดตามครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ วิ่ง เลขวิ่งของเรา เด่น6กับ7เด้อ6กับ7นะครับ6กับ7วิ่งรูดนะครับ เลข6รองเลข7รองเลข7อ้าวรองเลข7เด้อ ขอบคุณครับ